สวัสดีครับพี่ๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกจะนำวัตถุมงคลนะครับ จะนำวัตถุมงคลที่ถือได้ว่าท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นผู้ที่มีอายุยืนยาวถึง 116 ปีนะครับ พระภิกษุสงฆ์ที่มีอายุยืนยาวถึง 116 ปีนี้ ท่านอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ท่านอยู่ที่ประเทศลาว ท่านผู้นี้ก็คือหลวงปู่ญาท่านอ่อนสีนะครับ หลวงปู่ญาท่านอ่อนสี วัดบ้านด่าน เมืองไชยพูทอง สปป.ลาวนะครับ อยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ก็อยู่ถือได้ว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับประเทศไทยของเรานี่เองครับ ท่านเป็นพระภิกษุที่ถือได้ว่าอายุยืนยาวครับ การสร้างรูปหล่อนะครับ รูปหล่อลอยองค์ล้มลุกนี้นะครับ สร้างฉลองอายุท่าน 115 ปี 95 พรรษานะครับ ถือได้ว่าเป็นบูรพาจารย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนแห่งประเทศลาวเช่นเดียวกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นอริยสงฆ์สองฝั่งโขงเลยก็ว่าได้ เนื่องจากทั้งคนไทยและคนประเทศลาวให้ความเคารพและศรัทธาหลวงปู่มากนะครับ ปัจจุบันท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ ตอนที่ท่านมรณภาพนั้นท่านมีอายุ 116 ปีนะครับ 116 ปี แต่รูปหล่อนี้เป็นรูปหล่อนะครับล้มลุกนะครับ สร้างฉลองท่านอายุ 115 ปีนะครับ ถือได้ว่าเป็นพระที่มีอายุยืนยาวมากสองฝั่งโขงนะครับทั้งคนไทยและคนลาวให้ความเคารพศรัทธานะครับ คนอีสานนี่จะรู้จักกันดีนะครับ รูปหล่อนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ นี่ครับ จะเหมือนท่านมากเลยนะครับ หล่อได้เหมือนมาก หลวงปู่อ่อนศรีนะครับ หมายเลข 310 นะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ก็จะตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อวัด วัดบ้านด่านนะครับ วัดบ้านด่านนะครับ เนี่ยมีโค้ดด้านหลังด้วยนะครับ ถือได้ว่าหล่อออกมาได้สวยงามนะครับ ก็ถือได้ว่าหาได้ยากยิ่งนะครับ ที่จะมีพระเกจิคณาจารย์ที่มีอายุยืนยาวถึงเกิน 100 ปีนะครับ เกิน 100 ปีนะครับ นี่ครับ ถือได้ว่าเป็นพระผู้เฒ่าที่มีวิทยาคมเข้มขลังนะครับ เป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนทั้งสองฝั่งโขงเลยก็ว่าได้นะครับ ผมได้มีโอกาสได้ครอบครองวัตถุมงคลท่านสองชิ้น ผมก็เลยอยากจะนำมาเผยแพร่ลงคลิปนะครับ ให้พี่ๆ นะครับ ได้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟ เป็นรูปหล่อล้มลุกเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้หมายเลข 1729 นะครับ ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะครับ ทองแดงผิวไฟนี้ก็สวยงามมากนะครับ อายุยืนครับ อายุยืนนะครับ นี่ครับ นะครับ วัดบ้านด่านเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะตอกโค้ดเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวัดบ้านด่าน นั่งอยู่บนฐานภูเขานะครับ ฐานภูเขานี่ก็เป็นกุศโลบายแห่งความมั่นคงแข็งแรงนะครับเป็นภูเขานะครับ ก็ยืนหยัดมานะครับถ้าเป็นอายุท่านก็ 115 ปีนะครับโอ้นะครับผมเราคิดอยู่นี่ผมไม่รู้ผมจะถึง 80 หรือเปล่านะ <laughs> นะครับพี่ๆถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ จะได้ว่าเป็นรุ่นอายุยืนก็ว่าได้นะครับ ต้องขอพึ่งบารมีหลวงปู่นะครับ ที่ท่านมีอายุยืนยาวถึง 115 ปีนะครับ มีความสวยงามมากนะครับพี่ๆนะครับ สมัยก่อนนี่คนไทยเนี่ยในภาพในกลุ่มพระเนี่ยนะครับเดินทางข้ามแม่น้ำโขงไปกราบขอพรท่านก็เยอะนะครับ ในช่วงที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ยังมีช่วงชีวิตอยู่นะครับ ก็ไปทำบุญไปถวายสังฆทานนะครับ ร่วมสร้างวัดวิหารกับท่านนะครับ นะครับ ก็เห็นข่าวอยู่เนืองๆนะครับเพราะว่าท่านถือได้ว่าเป็นพระที่มีชื่อเสียงนะครับ ทั้งสองฝั่งโขงเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้เป็นเนื้อปากก้าครับ มีความสวยงามมากนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ผมมีโอกาสได้ครอบครองก็เลยนำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ หากจะมีคนที่สนใจนะครับ นี่ครับ มีความสวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้า แต่อันนี้เป็นทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆนะครับ ถือได้ว่าสวยงามนะครับ เป็น โอ้สวยงามจริง ๆนะครับ นี่ครับ นะครับ ก็นำมาให้รับชมกันนะครับ ทุกครั้งที่ไปขอพรนะครับ ก็ท่านก็จะให้พรนะครับ เป็น ก็จะพูดด้วยเป็นภาษาลาวนะเป็นภาษาลาวมันบอกว่า ของของเฮานะครับคำว่าของของเรานะครับ ก็คือวัตถุมงคลของท่านนะครับ ของของเฮาเอาไปใส่ให้ฮุงเฮืองนะก็คือของของเรา วัตถุมงคลของเราเอาไปใช้ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองบ่อึดบ่อยากนะครับคำว่าไม่อึดไม่อยากนี้ก็คือว่ามีมากมายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือของกินของใช้ ภาษาอีสานหรือคนลาวก็จะใช้คำพูดว่าบ่อึดบ่อยากนะครับ ของของเฮาเอาไปใส่ให้ใจให้ฮุงเฮืองบ่อึดบ่อยาก ไปมองใดก็มีแต่คนฮักคนแพงนะฮะไปที่ไหนมีแต่คนรักคนหลงนะครับ นั่นแสดงว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นมีความมีเมตตาอยู่ในตัวนะครับ ไปทางใดมีคนฮักคนแพง คนฮักคนแพงภาษาลาว ภาษาไทยก็แปลว่ามีคนรักคนหลงนั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นคำพรที่ง่าย ๆ แต่ว่ามีความหมายที่ลึกซึ้งนะครับสำหรับวัตถุมงคลของท่านนะครับ นะครับพี่ๆ ผมก็นำมาให้ชมเพียงแต่เท่านี้นะครับพี่ๆ นะครับโอ้ท่านอายุยืนยาวนะครับ115 ปีนะครับพี่ๆ115 ปีนะครับ มีพร้อมกล่องมี 2 องค์นะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับหากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ สร้างปี 2562 นะครับพระรุ่นนี้ไม่ใช่เพิ่งสร้างนะครับ สร้างปี 2562 นะครับโอ้ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ หากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็เบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ ID Line ด้วยตามนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่ๆ โอเคครับ ใครเข้ามาชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับพี่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วย เพื่อเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ